อันนี้เขาเรียกเตารีดอะไรนะ
ไอน้ำครับผม
เตารีดไอน้ำโอ้รีดแป๊บเดียว ว้าว
มันหนัก
หนักไหม
หนักอยู่
ลองยกดูนะ
เนี่ย
โอ้ หนักจริงๆด้วย <laughs> เอารีดรีดรีดไม่กวนละอ่ะ
นะ
วันหนึ่งรีดกี่ตัวเนี่ย
ก็2-3 พันครับ
2-3 พันตัวเลย
ครับผม
ว้าว ไปดูนะ
ประมาณสูงสุดก็3,500
สูงสุด3,500โอ้ว้าว แค่3ปื๊ดเองเหรอ
ครับ เนี่ย
โอ้ น้องฝีมือมากเลย
3,500 เนี่ยก็ ถ้ารีดตัวนี้ราคา60
ถ้ารีดตัวนี้ราคา60ต่อตัวหรือว่าไง
ต่อตัวครับผม
ต่อตัว
เอาวัน
ว้าว
โอ้โห
มีสีขาวด้วย ทำงานกันกี่โมงคะเนี่ย
อันนี้ มารีดเนี้ยครับหม้อต้มไม่เหลือก็ประมาณเช้าๆอะไรครับ
เช้าเช้านะ
มาเอางาน
วันเลยครับ
พี่อยากรีดบ้างจังอ่ะ พี่อยากรีดพี่รีดได้ไหม
หนักนะ
ได้
มันไม่เคยรีดไม่ได้เมื่อยหมดอ่ะ
<laughs> พี่รีดสักตัวหนึ่งได้ไหม
ได้ครับได้
ปวดแขนปวดขาหมด
<laughs> เย่เย่เย่
มาลองดูกัน
เดี๋ยวลองดูใช่ไหม ได้ได้ได้ ดูสิคะปื๊ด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 
ตัดให้คนตัดให้คน ปั๊มทำยังคน
ปื๊ดปื๊ด
ยัง
ยังไม่เคยตัดเหรอ
ว้าว พี่ต้องรีดตรงนี้ก่อนใช่ไหม
รีดแขนก่อนครับผม
แต่ถ้าไม่ตัดปั๊มไม่เข้าเหรอ
รีดแขวน
จับก่อนรีบไปได้อย่างนั้นแต่เก็บไม่ลง
นั่นแหละ
เก็บไม่ได้อย่างนั้น
<laughs>
ไม่ได้
ไม่ได้เราดูเหมือนง่ายแต่ว่าคนไม่เคยรีดรีดไม่เป็นหรอก
ไม่ได้หรอก รู้มันง่ายอ่ะ
แต่เก็บต้องจับได้ก่อน
จับได้ไหมโอเคยัง
ตะเข็บ ต้องลงล็อก ยังไม่ลง
เนี่ยต้องเอาฝั่งนี้ครับผม
จับฝั่งนี้
แล้วก็เอามือล้วงเข้าตรงตะเข็บตรงแขน
อ๋อ
ไม่ล้วงปลายอย่างเดียวก็ได้ครับ
ลงไปอย่างเงี้ยเหรอ อืม
ครับนั่นแหละอันนี้ก็ได้แล้วครับ
ได้ไหม
เปิดอายก่อนครับ
เปิดยังไง
เปิดดันได้ครับ
โอ้
ไอ้เนี่ยต้องเปิดมัน
ปิดปิดปิด
เดี๋ยวของเขาเสีย
ปิดก็ดันกลับเข้ามานั่นแหละ
ก็นั่งกลับโอ้
ใช่เหรอ
ตัวเนี้ย
ปึ๊บ
ตัวนั้นรีดแล้วครับเหลือฝั่งนี้
อ๋อ
ตรงนี้เหรอ
โอเค
โอ
นั่นแหละ
้
ได้ไหม
ครับแล้วก็เอา
เอา
พี่หมุนตรงเนี้ย เนี่ยได้ละ
อ่า
เป็นที่อย่างนี้เหรอ อ๋อนี่มาจากโรงงานเจ๊อึ่งเหรอ
นั่นแหละได้แล้วครับ
ได้ละ
พอละ
ใช่ไหม โรงงานเจ๊อึ่งเหรอ
ครับ
ไอ้ชายไปไหนไอ้ชาย
ไม่อยู่
ฮะ
ไม่อยู่
ไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
อ้าวเอามาแทน
มาแทน ฝ่ายบริหารมาแทน <laughs> แหม
เนี่ยได้แล้วประมาณนั้นครับ
ได้แล้วนะ อ่า
เนี่ยได้แล้วครับ
ไม่ต้องรีดมาก
ได้แล้ว ครับ
โอเค สวย สวยมาก
<laughs>
สวยตรงไหนเนี่ย ขอบคุณนะครับ
มันเรียบกว่าเตาไอ้นั้นอยู่ครับ
จริงเหรอใช่
อันนี้โดนเตาไฟฟ้าไม่ได้ผ้าแบบเนี้ย
โอ้
ยุ่ยไปเลยติดเตาไปเลย
น่ารักที่สุดเลย ขอบคุณนะคะสุดหล่อ
ครับ
ขึ้นไปเลยค่ะ มี8กระสอบนะ น้องๆ เอากระสอบใหญ่ขึ้นเลยก็ได้ค่ะ ตามไปเลยนะ เดี๋ยวกระสอบเล็กนี้ค่อย บับมา โอ้โห ไม่หนักเลย ปั๊บ ไม่หนักเหรอ <laughs> ยกมันไม่หนักเลย <laughs> วู อ่ะ วืบมา ไม่หนักเลยฮะ หมดนี่เลยนะคะ เนี่ยหมดนี่เลย เอามารีดนะ เราเอามารีด จ้างเขารีด กางเกงยีนเราก็จ้างเขารีด แล้วเราก็เอากลับบ้านนะ เอามาพับนะ หน้าใสเนาะ ร้อน ถ้าใส่ตัวนี้สงสัยอบไอน้ำเลย สวยนะ นะ เหมือน 42 ไซส์ 42 ใช่ ใส่ได้ มันต้องใส่ไปเกาหลี <laughs> ใส่อยู่เมืองไทยพอได้ กางเกงยีนค่ะ กางเกงยีนที่เรารับมาจาก ตลาดโรงเกลือนะ จากสระแก้วนะคะ อันนี้แค่บางส่วนนะคะ ที่เก็บก็คือ3บ้านนะ3หลัง บ้าน3หลังที่เก็บ บ้านหลังนี้จะไม่มีใครอยู่นะ3ชั้น มีแต่ของร้วนๆค่ะ นี่ก็ เสื้อกันหนาวนะ เสื้อกันหนาวที่ทาง บริษัทที่สระแก้วส่งมาให้ แล้วก็รอวัดไซส์ รอรีด รอซักนะ อยู่ด้วยกันนะคะ แม่นางกวัก นะ ขอให้ทำอะไรก็ประสบผลสำเร็จเฮงๆปังๆนะ โบ๊ท
ว่าไงพี่
ทำความสะอาดให้
อ๋อขอบคุณมากพี่
ทำความสะอาดให้นะคะ ขอให้แม่ย่านาง ดูแลปกปักรักษา นะคะ รักษา ค้าขายร่ำรวย นะค้าขายร่ำรวย
ก็ไม่ได้เป็นอะไรหรอกพี่ ทีแรกอะก็ไม่ได้เป็นอะไรหรอก
ไม่เป็นอะไร
แต่ทีเนี้ยพอเมื่อวานอ่ะคือเหมือนผมอะเข้ามาวัดที่เนี่ยวันแรกใช่ปะล่ะ ผมเล่าเรื่องหัวขนหัวลุกเลย
<laughs>
ก็เข้ามาแล้วเหมือน
กวักความสุข กวักลูกค้า กวักเงิน กวักทอง กวักความสำเร็จมานะคะ ขอให้มีความสุขความเจริญกับ หน้าที่การงานเนาะ สวยเลย สวยแล้ว